ตลาดตอนนี้ผมว่ามันอยู่ในก้นๆนะ แล้วก็ถ้าเราหาหุ้นที่ดีจริง ๆ ถูกเนี่ย ผมว่าเราทำกำไรได้นะครับ
ในหุ้นกลุ่มใหญ่ๆ Big Cap ที่เราพูดคุยกันเนี่ยตัวอย่างยกตัวอย่างอย่าง5พยัคฆ์ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปเมื่อกี้ก็ได้ เราพอจะคาดหวังการฟื้นตัวที่รวดเร็วได้ไหมคะหรือว่าในมุมมองของพี่หมูเนี่ยมันก็ยังจะเป็นแนวโน้มขาลงต่อเนื่อง
ผมว่าไม่ค่อยลงนะ เอาง่ายๆอ่ะดูจากนี้ก่อน กลุ่มปูน กลุ่มปตทเนี่ย ตอนนี้คือ valuation เขาเนี่ยต่ำมากๆ ดูยังไงครับ อย่างเช่นว่า price book เนี่ยอยู่ 3.3 4.5 อย่างเงี้ยนะครับ PE ไม่ต้องถึงนะฮะ PE มันก็ ไปถึงไหนแล้วฮะ บางทีดู PE เสร็จนึกว่ามันเป็น price book นะฮะเข้าใจผิดว่ามันต่ำเหลือเกินนะฮะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่รู้จะลงยังไงแล้วอะ คือเพราะเขาไม่ได้เจ๊งนะเราต้องบอกกันนะครับเขาไม่ได้เจ๊ง
ค่ะ
แต่โอเค ลงมาเยอะๆเนี่ยเป็นไปได้ อย่างเช่นกลุ่ม telecom กลุ่ม telecom มันก็ไม่ได้ลงกลุ่มแบงก์ก็โอเค แล้วก็มากลุ่มอะไรอีกอะกลุ่ม พลังงานเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วใช่ไหม มันก็จะเหลือกลุ่ม commerce ตอนต้องบอกว่าก่อนนะ commerce เนี่ย ตอนนี้อาการหนักพอสมควรเนาะก็มาจากกลุ่ม CP นะครับ แล้วก็กลุ่มเซ็นทรัลตอนนี้ก็จะเหนื่อย นะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่ม commerce ก็ไม่ค่อย work ตอนนี้ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะกลุ่ม commerce นะครับ แต่ว่ากลุ่มที่มันเป็นกลุ่มย่อยอย่างที่ผมบอกอาหารสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
หรือว่าอย่างปั๊มนี่มันก็เป็น subgroup ของพลังงานเนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่พลังงานหมดนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็เพราะตอนนี้มันพลังงานหารสามมันก็ไม่ work กับน้องก็ เราก็เอากลุ่มที่มัน work work หน่อยนะครับ แล้วก็ ผมว่ากลุ่มอาหารเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงๆนะฮะอย่างเช่นบางช่วงก็ขึ้นบางช่วงก็ลงเนาะอย่างเช่นพวกเครื่องดื่มอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูเป็นตัวตัวแต่ถ้ากลุ่มที่ผมคิดว่ามันชัวร์แน่ๆ4-5กลุ่มที่เมื่อกี้พี่บอกเนี่ยผมว่า ลงแล้วปลอดภัยไปเที่ยวเมืองนอกได้นะ ไม่ใช่ว่าเข้าห้องน้ำไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ นะอันเนี้ยผมว่าเป็น4-5กลุ่มที่ผมเชื่อว่าปลอดภัย แล้วก็บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราไปหาหุ้นลงมาเยอะไปหาหุ้นที่มัน dividend สูงๆหน่อยดีไหมจริงๆในกลุ่มแบงก์ non-bank เนี่ย dividend ก็สูงนะ
ค่ะ
แล้วก็ กลุ่มแต่กลุ่มสัตว์อาหารสัตว์เลี้ยงกลุ่มอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ดังนั้นท่านก็ลองพิจารณาอยู่ 4-5 กลุ่มก็น่าจะโอเค กลุ่มที่เหลือที่หลีกเลี่ยงนะครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะกลุ่ม commerce นะครับ อาจจะกลุ่มพลังงานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นกลุ่ม telecom เนี่ยจริงๆบางคนก็จะมองว่ามันแพง นะแต่พออย่างที่บอกอะฮะมันมี scarcity premium ถูกไหม คือเอาง่ายๆว่าไอ้ตัวดีไม่ค่อยมีแล้วครับไอ้ตัวดีไม่กี่ตัวเนี่ยมันเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วตอนนี้นะครับ มันก็จะมี valuation ที่แพงขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จะไปลงอะไรครับ ถ้ายังต้องลงประเทศไทยนะวงเล็บก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้ายังต้องลงประเทศไทยนะครับ ก็จะเหนื่อย นะก็ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอะ มันไร้ความหวังไหมผมว่าอย่างนี้นะ เวลาอะไรก็ตามที่มันลงไปจนถึงจุดที่ ไร้ความหวัง นะฮะไร้คนมอง นะครับ เวลามันดีขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็จะเซอร์ไพรส์แต่นี่มันก็ต้องเหลือว่าไอ้ตอนแรกเนี่ยเดลต้าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันค้ำตลาดอยู่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันก็กลายเป็นตลาดล่มหุบไปแล้ว นะรู้จักไหมตลาดล่มหุบไหมน้อง มันก็หุบมาแล้วนี่เรียบร้อยมันค้ำไม่ไหวแล้วนะมันก็ร่วงลงมาเรียบร้อยตอนนี้มันก็จะเหลืออยู่ 2-3 ตัวความเสี่ยงจริงๆสำหรับตลาดไทยตอนนี้มันก็เหลือน้อยแล้วอะแต่ถามว่ากลุ่มปตท.กลุ่มปูน มันจะลงไปลึกๆจากตรงนี้ไหมยากอย่างที่พี่บอกอะ มันจะลงยังไงน้องมัน price book มันก็อยู่แค่นี้นะมันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมันก็ down cycle ไปแล้วอันนี้มันไม่งั้นมันก็เป็น dead cycle แล้วจ้ะถ้าลงไปแบบนี้ นะมันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น พี่มองว่า downside ตลาดไทยอ่ะถ้ามองจากหุ้นกลุ่มใหญ่ๆนะ ไม่เยอะละ นะอันนี้พูดอย่างนี้ตัดสินอย่างนี้แล้วกัน
มันลงมาเยอะแล้ว
โอ้โหลงมาจาก 1,700 ใช่ไหมน้อง
ค่ะ
อันนี้มันก็500จุดแล้วนะ ก็เยอะนะ แล้วตอนนี้จริงๆอ่ะเราต้องบอกว่ามันเป็นวิกฤต อะไรฮะวิกฤตความมั่นใจนะมันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้มีวิกฤต
ค่ะ
อเมริกาไม่นู่นเลยนะฮะคือไม่มีใครมีวิกฤตเศรษฐกิจนะตอนเนี้ย
เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นแล้ว
โอ้โหใช่ ใช่ถูก เพราะฉะนั้น ความเชื่อมั่นหายแล้วก็คุณธรรมถูกไหมที่มันหายไปคุณน่ะธรรมผมมันไม่ธรรม มันก็เลยเจ๊งกันหมดนะฮะตอนเนี้ย ก็เลยมีสองอย่างรวมกันนะที่พี่ว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ะอันนี้พี่ไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะ <laughs> ไอ้น้องหัวเราะใหญ่เลย <laughs> คือประเด็นคือ ตลาดตอนนี้ผมว่ามันอยู่ในก้นๆนะ แล้วก็ถ้าเราหาหุ้นที่ดีจริงๆถูกเนี่ย ผมว่าเราทำกำไรได้นะครับหรือว่าจะหาหุ้นที่มียิวด้วยก็ได้นะครับอย่างหุ้นกลุ่มยางพารานี่ก็ดีนะเพราะว่าเติบโตได้ยิวก็สูง
ค่ะ
นะฮะยิวก็สูงนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะมีอย่างน้อยก็จะมีบางกลุ่มที่ให้เราลงทุนนะฮะอาจจะประมาณ20 3 4 50 ตัวอันนี้แล้วกัน นะครับ เพราะมันกลุ่มแบงก์เนาะก็กลุ่มหนึ่งกลุ่ม non-bank แค่นี้ก็10กว่าตัว20ตัวแล้วนะ แล้วก็ไอ้ที่พี่บอกเนาะ
ค่ะ
4-5 กลุ่ม ส่วนที่เหลือก็ นะครับก็หลีกเลี่ยงก็ดีครับหลีกเลี่ยงไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คือ ความเสี่ยงมันเยอะมันเยอะนะครับแล้วก็เป็นความเสี่ยงที่เรา คาดไม่ถึงพี่เป็นบ่อยนะเพราะว่าอ้วนนะคาดไม่ถึงเนี่ยคาดเนี่ยคือมันเยอะจริงๆอ่ะเยอะจนแบบอย่างเงี้ยถามว่าเดลต้าอยู่ดีโผล่มาอย่างนี้ใครจะคิดอะครับ
ค่ะ
จริงๆพี่ว่ามันไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะมัน
เหนือความคาดหมายมาก
ภาษามันเรียกว่ามันช็อกมากกว่า ช็อกไหม
ช็อกค่ะ
น้องน้องน้องอะไรบอกช็อกแป๊กมันไม่แป๊กมาน้อง
<chuckles>
<laughs> มันช็อกมาติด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 กันเลยจนแบบคนก็อาจจะแบบโอ้ยเหนื่อยแล้ว นะ ไม่มีโชคอัพนี่เหนื่อยนะ
ค่ะ จากด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยค่ะพี่หมูเราก็เห็นอะไรเซอร์ไพรส์กันค่อนข้างทุกอาทิตย์เลยล่าสุดเราก็เห็นบทความของดร.นิเวศน์ที่ให้ความเห็นแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยกำลังเผชิญภาวะที่เขาเรียกว่า
ช็อกอย่างเดียวแล้ว
corner แตก โดยเฉพาะหุ้นใหญ่ยักษ์ที่เราเห็นเนี่ยเคยถูกเก็งกำไรสูงดัชนีปรับตัวลงแรง บางคนอาจจะมองว่าเป็นสัญญาณอันตรายของตลาดแต่บางทีมันอาจจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนระยะยาวก็ได้เช่นกันพี่หมูมีความเห็นยังไงบ้างคะ
พี่ว่ามันเป็นโอกาสมากกว่า เพราะว่าคิดอยู่ดิครับ หุ้นที่มันลงมาเหลือ0.3 book 0.4 book อย่างเงี้ยมันคือหุ้นที่เป็น down cycle โดยแท้เลยนะ แต่จริงๆ ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นทั้งหมด แต่มันเป็นเรื่องของภาวะอื่น ๆด้วยถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันเป็นภาวะ เจาะจงเฉพาะประเทศไทยด้วยนะ ถูกไหมดังนั้นเนี่ย ผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสถึงเหมือนกับเวลา crisis อย่างเงี้ย คุณ แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจซะมากกว่าใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้หุ้นลงหุ้นดีๆลง
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันก็จะกลับขึ้นมาเอง เหมือนกันครับจริง ๆ ตรงนี้มันก็จะมีอย่างนั้นเหมือนกันนะมันก็จะต้องเลือกหน่อยนะครับ แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าทุกตัวมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องเลือกนิดนึง เพราะฉะนั้นผมมองว่า ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับว่า เราสามารถเลือกหุ้นดีๆ นะฮะ ที่มันมองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะฟื้นตัว นะครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวกลับใจนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะ กลับมายืนได้ใหม่นะฮะนะ ตอนนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าเราหาวันนั้นได้เนี่ย ผมเชื่อว่ามีนะครับ หลายตัวนะ หลายตัวแล้วก็ อย่างเช่นผู้บริหารเขามีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ไหมอะไรต่าง ๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเราได้ซื้อที่ราคาต่ำมาก ๆ เนี่ย เรามีโอกาสที่จะ บิงโกนะถูกไหม บิงโกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ผมมองอย่างปูนเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าปูนเนี่ยผมว่า140บาทเนี่ยถูกนะ แล้วผมเชื่อว่าผู้บริหารตอนนี้ก็กำลังพยายามมากที่จะปรับตัว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาปรับได้เนี่ยผมว่าหุ้นมันก็จะกลับขึ้นไปได้ นะแต่ว่าจะไปถึงที่เดิมไหม400-500นี่ไม่รู้นะครับปูนเนี่ยยกตัวอย่างแต่ว่า กลับไปสัก200ขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ครับ ยกตัวอย่าง
ค่ะ
หรือ OR อย่างเงี้ยเป็นไปได้ความคิดผมอาจจะกลับไป20 บาทอย่างเงี้ยเป็นไปได้ นะแต่คงไม่ใช่30กว่าบาทนะฮะอันนั้นอาจจะเยอะไปหน่อยนะ พวกเนี้ยคือผมมองว่ามันคือโอกาสหมดเลยตัวใหญ่ๆ นะอย่างแบงค์นี่อันนี้ชัดอยู่แล้วแบงค์ไม่ค่อยลงนะครับ นะเพราะฉะนั้น ผมว่าลองหาครับนะฮะเพชรในตรมเพชรในไม่ใช่ตรมสิเพชรในตมนะพูดผิดแล้ว เพชรในตรมมันก็ไม่ได้นะตอนนี้มันตรมกันทุกคนนะฮะแต่ว่า
ความตรง
เอาตัดรอเรือทิ้งนะก็จะ กระจ่างใสขึ้นนะครับ จริงๆผมไม่ชอบใช้คำนี้แล้วล่ะน้องเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ราคาเพชรมันตกเนาะ
อ๋อ เปลี่ยนเป็นทองไหมคะพี่หมู
พี่เลยไม่ พี่รู้สึกว่านะไม่ได้อะเนาะ เป็นเพชรในตรมตอนนี้ไม่ได้ถ้าเป็นทองในหนอง
เออ <chuckles> ตอนนี้อื้อฮือฮอตฮิตแพงเหลือเกินค่ะ
<laughs>